พูดถึงการประชุม GBC ล่าสุดที่จะจัดขึ้นเร็วๆนี้คุณผู้ชม ก็ทางบิ๊กเล็กไม่ไว้วางใจครับที่จะไปจัดประชุมที่กัมพูชา ขอไปจัดประชุมที่ประเทศที่เป็นกลางกว่านี้ และยอมรับว่าเครียด เพราะว่าแบกรับความคาดหวังของคนทั้งประเทศครับ
แน่นอนนะคือพยายามตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าปัจจุบันก็อยู่ท่ามกลางนะครับ ความคาดหวังของพี่น้องประชาชนนะครับ ซึ่งจะทำให้พักหลังเนี่ยจะเห็นว่าผมจะเครียด เพราะว่าเราจะทำอย่างไรให้ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ย พอใจตรงนั้นนะสิ่งที่ยากมากแต่ก็จะพยายามครับ
เนี่ยครับคุณผู้ชมเป็นภาพการสัมภาษณ์เป็นการเปิดใจของพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม รักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม หลังถูกตั้งคำถามย้ำว่าการเจรจาในการประชุมในที่ประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือว่า GBC ที่ประเทศมาเลเซียในสัปดาห์หน้าเนี่ยจะทำให้คนไทยพอใจได้ไหมโดยเจ้าตัวก็ยอมรับตรงๆเลยคุณผู้ชมว่าเครียดแต่ก็จะทำให้ดีที่สุดโดยคำนึงถึงผลประโยชน์ของชาติเป็นหลักส่วนรายละเอียดของการพูดคุยยังไม่สามารถเปิดเผยได้ในตอนนี้ครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าพูดไปเนี่ยกัมพูชาก็จะรู้หมดรวมไปถึงมันเป็นแนวทางในการยึดคืนปราสาทตาควายที่ยังบอกอะไรไม่ได้เพราะกังวลว่าเมื่อพูดไปแล้วไทยเนี่ยอาจจะเสียเปรียบได้ก่อนหน้านี้ครับทางกัมพูชาทำหนังสือเชิญพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมให้เดินทางไปประชุม GBC ที่กรุงพนมเปญกัมพูชาแต่ไทยแจ้งความประสงค์ขอเปลี่ยนสถานที่ประชุมไปที่กรุงกัวลาลัมเปอร์แทนที่ประเทศมาเลเซียครับในช่วง 4-7 สิงหาคมนี้โดยจะมีสหรัฐและก็จีนมาร่วมเป็นสักขีพยานครับ